สวัสดีค่ะ ชีวิตล่าสุด อิ๋ว เสาวลักษณ์ อดีตนักร้องลูกทุ่งเคยมีข่าวเร่ร่อน ย้อนกลับช่วงเวลาปีที่ผ่านมามีการแชร์ภาพ และเรื่องราวของอิ๋ว เสาวลักษณ์ อดีตนักร้องที่เคยมีชื่อเสียงในวงการเพลงลูกทุ่งใช้ชื่อว่าวงการว่า เอ สเลเต ที่ปัจจุบันเปลี่ยนไปกลายเป็นผู้หญิงเร่ร่อน ปัจจุบันอิ๋ว เสาวลักษณ์ใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ยังอยู่สภาพเดิม เธอบอกกับทีมข่าวว่าถูกญาติห่างๆหลอกตีสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์ อ้างจะดูแลเธอในระหว่างที่ทำงานร่วมกับอาจารย์แสนรักที่เมืองโคราช แต่กลับกลายเป็นการใช้ประโยชน์และทรัพย์สินของเธอ พาเธอไปที่สีคิ้วและเอาเงินทั้งหมดไปใช้ส่วนตัว พร้อมทั้งทิ้งเธอในหมู่บ้านห่างไกล โดยเหลือเพียงเงิน 300 บาทในกระเป๋า อิ๋วกล่าวว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้ง โดยผู้หลอกลวงจะเข้ามาหลังจากที่เธอเริ่มมีงานเข้ามาในวงการ และมักจะอ้างตัวเป็นผู้จัดการส่วนตัวเพื่อหาผลประโยชน์จากรายได้ของเธอ แต่เมื่อไม่มีงานเข้ามา พวกเขาก็จะทิ้งเธอไว้ในสถานที่ห่างไกล เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ทั้งนี้เงินจากการร้องเพลงในครั้งล่าสุด ซึ่งมีมูลค่ากว่า 16,000 บาท ก็ถูกเอาไปหมดเช่นกัน อิ๋วยืนยันว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากด้วยการดูแลตัวเอง และการสนับสนุนของคนรอบข้าง และยังขอบคุณแฟนเพลงที่ส่งกำลังใจให้มา และยังได้รับความช่วยเหลือจากหญิงลีที่มอบเวทีและเครื่องเสียง เพื่อสนับสนุนการทำงานของเธอในอนาคต ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ